และก็มาถึงขั้นตอนนะคะในการล้างห้องเครื่องด้วยระบบอัตโนมือเช่นเคยนะคะสำหรับ isuzu mu เซเว่น Choice เวอร์ชันที่สอง เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ เหมือนเคยค่ะ อุปกรณ์นะคะ อาวุธของจอมยุทธก็แปรงสีฟันเก่าๆนะคะ แล้วก็สกอตไบรท์นะ แล้วก็แชมพูล้างรถนะคะ ก็ค่อยๆถูๆไปนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะใช้เวลาที่จะค่อนข้างนานเลยนะคะ ก็ค่อยๆขัดไปจนกว่าจะได้ผลงานเป็นที่พอใจค่ะ
นี่ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนชุดสายพานหน้าเครื่องนะ ของ isuzu mu เซเว่นก็คือจะมีสายพานสองเส้นนะครับ ก็เส้นใหญ่ๆกันนี้ก็คือจะเป็นตัวไดชาร์จนะครับ แล้วก็เส้นเล็กตรงนี้ก็คือจะเป็นคอมแอร์นะครับ อันนี้คือของเก่านะ ผมก็ถอดออกมาไว้แล้ว ก็นี้จะเป็นชุดใหม่นะครับ นี่ไดชาร์จเส้นใหญ่ๆนี้เลยนะครับ แล้วก็คอมแอร์นะครับ ก็ท่านเจ้าของใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมทำการเปลี่ยนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ใช้กันไปยาวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเข้าไปก่อนครับครับ ส่วนเส้นเล็กเส้นเล็กนี้นะ ก็จะเป็นคอมแอร์นะครับ เส้นเล็กๆจะยาวๆหน่อยนะครับ โอเคนะ เบิกใหม่นะครับ ใส่กันไปใหม่ๆเลยนะครับ จะได้ใช้กันเป็นแบบยาวๆ